คุณย่าถือก่อนนะ
หนึ่ง สอง สาม
ยิ้มหน่อยจ้า ครัวคุณต๋อยวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณย่า
อยู่ที่อยุธยาค่ะสถานีรถไฟอยุธยาหน้าวัดยมค่ะ
ชื่อว่าร้านอะไรครับ
ร้านย่าชิดหอยทอดจ้า
เปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เปิดมา60 ปีแล้วจ้า
ครับรุ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รุ่นที่2แล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่ารุ่นแรกก่อนคุณย่าเนี่ยคือ
ยายชวด
ยายชวดแล้วก็มาคุณย่าชิด
แล้วมาย่า
อ้าวแล้วมีรุ่นต่อไปไหม
มีรุ่นลูก
รุ่นลูกนะ
ที่ 3จ้ะ
อ๋อ โอเคแล้วอยู่ที่ข้างหน้าเราเนี่ยก็คือบรรดาหอยทอดแบบต่างๆใช่ไหมคุณย่า
จ้ะจ้ะจ้ะ
มันอร่อยตรงไหนอะคุณย่าของคุณย่าเนี่ย
ก็อร่อยตรงที่ใส่ใจลงไป
นี่ <laughs> โอ้ยสุดยอดอย่างนี้เลยคุณย่าใส่ใจลงไป
ใส่ใจลงไป
นี่ เรามาดูกันว่านี่คือเมนูหอยทอดอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรหอยทอดอะไรเนี่ย
ห่อไข่ ห่อไข่ห่อหอย
เออโอเค
หอย
<laughs> ครับแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
อีนี้ไข่
พิเศษ ถูกไหม
พิเศษไข่
โอเค จานนี้ล่ะ
อีนี้ก็กรอบกรอบก็กรอบ
กรอบกรอบนะคุณย่านะโอเค
กรอบกรอบจ้า อีนี้นิ่ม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 
นิ่มนิ่มอันนั้นกรอบกรอบอันนี้นิ่มนิ่มโอเค
จ้า นิ่ม
จานนี้ล่ะ
อีนี้ก็หอยเยอะหอยเยอะหอยเยอะหอยใหญ่หอยเยอะ
โอ้ยหอยเยอะ หอยใหญ่หอยเยอะนะคุณย่าบอกหอยอะไรนะหอยใหญ่
หอยใหญ่
หอยเยอะด้วยโอเคด้วยสดด้วยนะ
หอยใหญ่หอยเยอะ
แล้วจานนี้จานนี้ โอเคจานนี้ล่ะ อันเนี้ย
นั่นก็หอยใหญ่หอยเยอะ
โอเค ที่เด็ดของร้านเราเนี่ยนอกจากเรื่องหอยแล้วเนี่ยอยู่ที่อะไรครับคุณย่า
ก็ น้ำจิ้ม
เออมาตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะถูกไหม
จ้าจ้า
อ่าฮะโอเคแล้วทีเนี้ยถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ย ที่อยุธยาเนี่ยเราจะยังไงดีครับเชิญชวนยังไง
เชิญชวนมาทานหอย ย่าชิดหน้าวัดยมจ้า
จ้าอร่อยอร่อยไหมจ้า
อร่อยมากๆเลยจ้า
จ้า อร่อยต้องทำไง
อร่อยมากๆเลยจ้า